ทำไมคะ อยากให้เช็ดหน้าให้บ่ หรือกลัวอะไรลูก วิ่งขึ้นมาทำไม วิ่งขึ้นมาทำไม ฮะ ไหน เดี๋ยวแม่จะเช็ดตาให้ลุง เอ้ย เช็ดตัวให้ลุงก่อน แล้วจะเช็ดตาให้วรรษานะคะ ขึ้นมาสิ มันเป็นอะไรคะ ไหนมาพูดให้ฟังสิ มันเป็นอะไร ใครทำอะไรหนูคะ ถึงเวลาเช็ดตาแล้วบ่ลูก เดี๋ยวแม่ใส่ถุงมือก่อน แม่ดูแลลุงก่อนแล้วค่อยเช็ดให้หนูนะคะ อยากให้หวีตัวให้บ่ลูก แม่ยังไม่ว่างนะคะ เดี๋ยวแม่ดูแลลุงก่อนนะ นะ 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 เดี๋ยวค่อยเช็ดตานะคะ ไป ลงมานี่เลย มานี่เลย มานี่ เป็นอะไร มานี่ <laughs> สาวน้อย วันนี้ทำไมอยากมาอ้อนแม่ล่ะ หืม มีเรื่องอะไรคะ ฟ้องอะไรเอ่ย ร้อนเหรอ มารับพัดลมเหรอ โอ้ย สาวน้อย จริงๆ แม่ซื้ออาหารเป็นซองเปียกๆ เอามาให้หนูอยู่นะคะ นวดให้แม่ด้วย โอ้ย นวด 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 ดำหมดเลยนี่ ดำ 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 อยากให้ขาวจังเลย อยากให้ขาวจังเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ แม่ดูแลลุงก่อนเนาะ แม่ดูแลลุงก่อนเนาะ เดี๋ยวก่อนนะคะ อ้อนอะไรเนาะ วันนี้อ้อนอะไร สาวขี้เหร่ของแม่อ้อนอะไร <laughs> ขนขาวมันเป็นขนน้ำตาลเลยลูก ถ้าไม่ตัดออกมันไม่หายหรอก เคยอาบน้ำให้ก็ไม่หาย